สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในรายการบัตตันคุง Rock Channel นะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Minecraft แล้วก็อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ MineZ Thailand นะครับ ก็เป็นเซิร์ฟ MineZ ของประเทศไทยนะ เข้ามาเล่น skin ไม่มีอ่ะ เป็นเซิร์ฟเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้าจุดสอง นะฮะ ใครอยากเล่นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง โอเคนะฮะ กระตุกพอสมควรสักครู่ โอเค เลื่อนมาไหนหนึ่ง ต้องไปซอมบี้ลอย แม่วิ่งได้ เซิร์ฟเวอร์คนก็เยอะพอสมควรเลยนะครับ ทำไม map มัน generate ช้าอ่ะ ปรับเป็น short แม่ง โอ้ มองไม่เห็น โอ้ ฟ้าแหลก ฟ้าแหลก ถ้าเป็น short เออ เอฟ พี เอส สี่สิบ plus มาเราเล่น normal พอ เอ้า area ตรงนั้นไปไม่ได้อ่าแล้วกูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย บอกกูหน่อย คลิปนี้คำไม่สุภาพพอสมควรนะ โอ้ย ไปทางไหนอ่ะ บอกหน่อย บอกกันหน่อยได้ไหม เธอไม่สามารถทำลายได้ นี่ผมเป็นบัณฑิตอยู่นะ เซิร์ฟนี้จะมีบัณฑิตกับคนธรรมดา บัณฑิตคงรู้นะ ใครเล่น WarZ กับ DayZ นะฮะผมอธิบายคือบัณฑิตนะก็คือพวกที่ราคาคนประมาณนั้นนะฮะ แต่คนธรรมดาก็นี่ ผมเป็นบัณฑิต skin ก็หายไปนะฮะ ไอ ดี ไอ ดี ที่ผมใช้มัน login ไม่ได้อ่ะ ก็เลยเอา ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี ที่ไม่มี skin มาเล่นนะฮะ เราเมื่อไหร่จะเจอเมือง พิกัด พิกัดดูเลย สามพัน พระเจ้าโจด เราต้องกลับไปที่ประมาณ หนึ่งพัน กว่าจำได้ ตอนนั้นผมเล่นประมาณ หนึ่งพันแปด เนี่ยจะเจอหมู่บ้านอยู่ โอเค เฮ้ย ใครตัดไม้ไป หิวน้ำ อ่าผม เอ้ย ซอมบี้ ซอมบี้ นี่ แฮ่ไอ้หลอดตรงเนี้ยคือค่าหิวน้ำนะ ไอ้สีเขียวๆที่เป็นหลอดเลเวลนะฮะ แง่ ค่าหิว อ๋อ ทำไมหิวน้ำเร็วจัง เอ๊ะ หมอบหมอบกระดึบกระดึบ ทำไมมัน generate map ช้าจุง เฮ้ย ไก่ เฮ้ย ฆ่าคนได้ไหม เฮ้ย ฆ่าไก่ไหม โชะ เรียบร้อย ไก่เราไป พิกัดนะ ตรงไปเรื่อยๆอ่ะ ปรับเป็นช็อตอีกแม่ง Map generate charging ปรับเป็นช็อตเลยกัน หิวอ่ะ กินไก่ ซอมบี้อย่ายุ่งเลย เอาได้เสียงทีวีนะฮะ เปิด พยายามเปิดเบาที่สุด ดูทีวีไปด้วย เมื่อไหร่จะถึงอ่ะ ไอ้แถบที่รถสายฟ้านี่คือค่าวิ่งนะ เอ้า ติดแอร์เอาชิปหาย อ่า โอ้ อ่า ตรงไป เอ๊ะ ใครปลุกอะไรวะน่ะ ทุบได้ไหม เฮ้ย เดี๋ยวตบสลบ ผมว่าแมทน่าจะเจเนเรตเร็วขึ้นแล้วนะ ปรับเป็น normal เออ มัน มันก็ไม่ต่างอะไรกันเลย อ้าว กดเร็วไป โอเค ช็อต อาจจะรำคาญนะฮะ ผมขอปรับเสียง ซาวไว้ที่นี่ โอเค ได้ยินเสียงเกมนะฮะ โห เป็นดงเลยฮะ พี่น้องชาว โอ้โห เฮ้ย ลบลบลบ เอ้ย ขึ้นอะไร เอ้ย อย่า อย่าตบ อย่าตบแบบนี้ เอาแหลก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 เอ้ยหลับไป หลับไป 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 เย็ดเค ปีนได้ไหม ยึบ ฟุบฟุบอาก ฟุบอาก ฟุบโอเคเกาะได้เกาะได้เกาะได้ อากล่วง ฟุบเอ๊ะโอ้ยกว่าจะได้ โอเคฮะ เป็น mod Smart Moving นะ ของเซิร์ฟเวอร์ เอาเอาตบได้เหรอ ของเซิร์ฟเวอร์นี้จะมี mod Smart Moving ให้นะ ก็มี mod ปืนมาให้ ใครในของซิงเกิลก็ได้นะ แต่ปืนรู้สึกมันจะยิงไม่ออกนะ ตอนที่ผมเล่นซิงเกิล เยส อ้าว ติดพิษ รอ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  เนี่ยกูดีกูดี Hey, what's up, guy? I am Skeleton and Bandit. You know? Okay. Welcome in this Matankung Rock Channel. Okay, it is the game Minecraft. The server was Thailand. Okay.
Step on โอ้โห ดัดจริตเสียงอังกฤษแบบ อือหือ เงิบ เย้ โอเค หายหิว วิ่ง วิ่งก็อู้เจ็บตีน เออ ดีขาไม่หัก เซิร์ฟนี้มันมีระบบขาหักแล้วตกจากที่สูงแล้วก็จะติดสถานะอะไรวะ เอิ่ม ไอ้ที่มันทำให้เดินช้าฮะ ก็ แล้วก็ติดแบบเดินแทบไม่ออกเลย เดินกระโดดไปเอา นะฮะ จะหิวน้ำอีกแล้ว พิกัด เออ ถูกทางปะ โอเค ตรงไปเรื่อยๆฮะ เราไม่เมื่อย เราไม่เหนื่อย ทับสปอนไปดิ อีกสองนาที สปอนได้หาจุดเกิดใหม่ก็เนี่ยผมโดนส่งมาที่ไหนก็ไม่รู้ โดนส่ง เลี้ยงส่งถุยนะฮะ เอิ่ม ไม่ต้องว่าผมนะแบบผมนั่งร้องเพลงหอบไปมุมไอ้ปรับเป็นมินิแมมแม็กแม็กนัมแม็กนัมแม็ก โอเคฮะ โอเค ปรับเป็นเงา ไม่เอา ไม่เอา แหลก กรูแหลก โอเค คลิปนี้ผมไม่ถ่ายแบบ full นะฮะ ก็คือผมมาถ่ายแค่นี่ ความชัดเป็น half นะฮะ ไม่ถ่ายเป็น full นะ เนื่องจากพื้นที่ฮาร์ดดิสก์เหลือ ยี่สิบ จิกนะฮะ จาก สามสิบ กว่าๆฮะ ที่จริงมีประมาณ สี่สิบห้า นะฮะ คือโปรแกรม Fraps นะ คลิปทั้งหมดนะฮะ ที่ผมผมอัพไปผมก็เก็บไว้ในเครื่องนะ เหลือประมาณกินไป สิบห้า จิกนะฮะ แล้วก็เกม สาม เกม เซนโล เอ็ดออฟสเปซ แล้วก็เกมอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ แจกไปประมาณ สิบ กว่าๆ ก็เหลือประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ เกือบ สามสิบ ประมาณนั้นนะฮะ ก็ผมก็ถ่ายเป็น half กัน เพราะถ่าย full มันก็แดกเป็น สิบ ยี่สิบ แล้ว เอ้ยหมูค่ะ ผมดูแลเซิร์ฟนี้ไม่ฆ่าหมูหรือเปล่า มาบ่นมาบ่น Run for your life ไม่ใช่ละ อ้าว วิ่งวิ่งวิ่ง ฉันกำลังโต อ้าว พิกัด อ่ะมาทางนี้ โอ้ พีบี เดินธรรมดาดีไหม วาร์ปได้ยัง สี่สิบสี่วิ มาถอยหลังกัน ฆ่าซอมบี้หรอ เอ้ what's up guy what to do No เฮ้หลับไป แกหลับไป โอเค อีกกี่วิ ยี่สิบหกวิ ไปต้นไม้หรอ เออะอะ อ้าว ได้ยัง สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ใช้คำสั่งสปอนได้แล้ว ขออยู่ที่สูงหน่อยมองดูโดยรอบ ติง ก็ดี เย้กลับมาสปอนฮะ อะไร โปรโมชั่นเติมเงินวันนี้รับ point ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วี พี หายโทรด่วน to อะไรวะกรุณาอ่านป้ายตามกำแพงเพื่อตัวท่าน เงินในเซิร์ฟได้มาจากการเติมเงิน อ่านป้ายตามกำแพง อืมผมไม่อยากอ่านอ่ะ ผมรีบ รีบ cast นะฮะ อะไร Shift and Control ผมไม่ ผมตั้งไป Shift and V นี่ ฆ่าตัวตาย อ๋อ อ๋อ ฆ่าตัวตาย S U I C I D E จำไว้ จุดไว้ด้วย S U I C I D E โอเค โอเค อ้าว เฮ้ย เลือดไหล ได้ไงอ่ะ ใครแม่งตบกู นี่คือโซนขายปืน แจก นี่คือคนธรรมดา ผมเป็นบัณฑิตนี่ นี่คือโจรที่ฆ่าคนปลดระวังอ้าวชิบหาย เอาเป็นผู้ช่วยเหลือไว้ใจได้อ่ามันไว้ใจได้นะฮะ ดูนะ มันจะฆ่าเราหรือเปล่า โอเค ไปเฮ้ยจะ เย็ด เย็ด เป็นเจอเมืองร้าง อยู่ที่พิกัด โอเค จะจำไว้ เฮ้ย เจอเมืองร้าง มีคนปะวะ เอาติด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  โอ้โอ้นึกว่าน้ำ กล่องไม่มี เฮ้ย ชั้นสอง ชั้นสอง มีปะมีปะ เฮ้ยเฮ้ยคนคนคน คนเห็นไหมชื่อตรงนั้นอะพิกัดตรงนั้น อ๋อเฮ้ย ดัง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 ไปดังไป เราเป็นบัณฑิตนะฮะ เราคือ จะได้ฆ่าคนได้คนกลุ่มนั้นเป็นบัณฑิตหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ โอ้โห เสียงปืน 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 ปะทะกันแล้ว ปะทะกันแล้ว โห โห ชื่อคนขึ้น ด้านซ้ายมือเห็นไหม F F G M โอ้โห M สี่ศูนย์ Space วัน ทู ลูกซองเหรอ ลูกซองสไนชิบหายแล้วมึง เห็นกูไหม เอ้ย ขา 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 โอเค ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อย่าเห็นกูเลย โอ้ เสียงช็อตกัน เสียงช็อตกันนะ สเปซ เอ้ย แถวนี้ไม่คงไม่ใช่หรอกมั้ง โอ้ ข้างล่างมีไหมข้างล่างมีไหม ขออย่ามี กูขออย่ามี กูลงละ กูลงละ คนกระโดดลงมา โอ้โห สไนนี่ว่ะ โอ้โห โอ้ พระเจ้าจอร์จ เฮ้ย ทางซ้ายมือ ทางซ้ายมือ อย่ามานะเว้ย มีดาบ เฮ้ย หมอบหมอบหมอบ เฮ้ย เป็นคนธรรมดานี่ว่ะ โห ตลุ้นมากครับ ตอนนี้ลุ้นมากครับ เอาลง ลงดีๆลงดีๆ ทางซ้ายลงละลงละ เฮ้ยดาบดาบ เฮ้ยเฮ้ย ได้ยินเสียงกระสุนปืนหมด เฮ้ยเฮ้ยขาขาขา เสียงปืนเสียงปืน โอเคหลบก่อน วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ย ติดขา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 เฮ้ยคนคน อย่าเห็นกูเลย โอ้มันยิงใครมันยิงใครมันยิงใครจะยิงกูจะยิงกูชิบหายแล้วไปละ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 แล้วยิงใครวะยิงใครวะ เสียงถ้าคุณเสียงปืนให้ให้หมอบมาเพราะว่าอัตรายิงโดนจะน้อยลงมั้ง ขอเติมด้วยว่ามั้ง เพราะตามเกมทั่วไปเมื่อหมอบลงมันจะมองไม่ค่อยเฮ้ยคนคนเฮ้ยบัณฑิตดีว่า ไหนวะ โอเคโอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่ ไปเขาเขา เอาไอ้เหี้ย ค่อยๆเจอนะ มีกล่องพอที่เนี่ย เรามาเพื่อตามหาของนะฮะ รู้สึกว่าเฮ้ยคนคน มองเห็นกระเป๋าวะ เฮ้ยมีกล่องเว้ย สองคนด้วยกันนะ นี่ก็สองคนด้วยกันนะ อู้หูเออ อ้าว หน่อยแน่ เออฆ่าเราได้ นี่ได้ของ เหนื่อยฝากไปต่ออ่ะ เฮ้ยเจอบัณฑิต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 เฮ้ยใครใครเอาเอาฟันไม่ได้ชิบหายบัณฑิตบัณฑิต บัณฑิต บัณฑิต มึงตายอีบัณฑิต เอาเฮ้ยบัณฑิตหนีกูบัณฑิตหนีกูบัณฑิตหนี ขอโทษนะที่ใช้คำหยาบอะ บัณฑิตบัณฑิตบัณฑิต เฮ้ยปืนปืนในเสียงปืนโอ้ เอ้ยชิบหายบัณฑิตตั้งกระสุนเอื้ออ้าวยิงใครไม่ยิงสึก พวกกันหรือเปล่าวะ บาเลตด้วยฮะ เรียกของไม่ได้แล้วว่าต้องอีกสิบนาที ต้องไปปล้นสะดมอะ ในเรื่องเซิร์ฟอ้าวลืมบอกเฮ้ยของของ โอ้ยรอดตาย เฮ้ยนั่นไงมันมีคนฆ่ากัน ว่าแล้วทำไมถึงมีของ เฮ้ยรู้สึกว่ามันจะ เออมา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 เอาให้กูไป ไปดีกว่าไปดีกว่า แก๊งบัณฑิตเป็นดงเลย โอเคพิกัดต้องไปตามทางไปตามทางอย่ามา ไปตามทางย่อมเจอของ เออ อู้จะไฟเหรอเฮ้ยอย่าจะตามมา จะไฟเหรอจะไฟเหรอเอาแหลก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  เฮ้ยเสียงกระสุนปืนลง จะถ่าย เราตายไปแล้วสองรอบนะ เราเอาชีวิตรอดในเซิร์ฟเวอร์นี่โอ้โหอลังการมาก เราต้องอยู่ให้นานนะฮะจน จนกว่าถ้าเจอของดีก็จะถ่ายกันนะ ต้องรอดให้ได้มากที่สุดเราจะต้องฆ่าคนให้เยอะที่สุด ถ้าผมฆ่าใครไปนะแล้วคนที่มาดูคลิปเนี้ยผม อย่ามาว่าผมนะผมขออภัยด้วย มันเป็นกฎของเซิร์ฟนะ เราอยู่รอดด้วยการฆ่าคน เสบียงสิ่งจำเป็น โหเสียงสไน เฮ้ย run for your life run for โอ้เต็มตูดกูมอบน้ำน้ำเอือ มัน for sure แม่หลบมาตั้งได้หลายนัดนั่นเนี่ยอือหือ ไม่น่าลงน้ำไป ไม่เป็นไรต้องเดินต่อไปอะชีวิตต้องเดินต่อไปแม้เพียงลำพัง สิ่งที่ฉันเพียงต้องการขอเพียงความหวัง ถุย น้องแม่งก็ไม่เพราะ โอ้โหเฮ้ยมึงโอ้โหอีแอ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 เอ้ยบัวเขาสู้ๆอ่ะอ่ะ อ้าวไอ้เหี้ย เออเออ what the fuck ไม่บัณฑิตเหรอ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 มาไฟกันมามาไฟกัน ไปตายอีก อย่าแม้แต่จะหนี ทำไมเออเนี่ยตบได้ละตบได้ละแหมเดี๋ยวไม่ติดพี่ตายเชื่อเถอะ อ้าวเฮ้ยเฮ้ย อ้าวคนธรรมดาขอโทษ I'm sorry I'm sorry เฮ้ยอย่าตบกู ไม่ฆ่าคนธรรมดาจะฆ่าบัณฑิตบอกว่าอย่าตบเออไอ้นี่ฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหมได้ได้จะไฟเหรอจะไฟจะไฟเหรอจะไฟเหรอ อุตส่าห์บอกแล้วนะว่าจะไม่ฆ่าคนธรรมดา อ้าว ตายเลย อุตส่าห์บอกว่าจะไม่ฆ่าคนธรรมดาแล้วมันมาไฟ แน่ ขออภัยนะฮะที่ผมฆ่าไป ก็บอกว่าจะไม่ฆ่าคนธรรมดาแล้วมันมาแล้วมันมาไฟ โอ้ย ไม่เป็นไรเพราะเขาเห็นเราเป็นบัณฑิตนะเขาก็ต้องมันจะเป็นอย่างที่คนธรรมดาจะฆ่าบัณฑิตนะฮะ แต่พวกผมมาถ้าเป็นผมเป็นบัณฑิตนะผมไม่อยากฆ่าคนธรรมดาผมอยากฆ่าบัณฑิตเพราะผมไม่อยากเป็นบัณฑิตเข้าใจไหมโอเค ถ้าคุณเป็นบัณฑิตแล้วคุณฆ่าบัณฑิตจะมีโอกาสทำให้คุณไม่เป็นบัณฑิตแล้วนะ หิวอ่ะ เนี่ย Run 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 for your life run for your life วิ่งเพื่อชีวิตของคุณ กูวิ่งหนีมาได้ไงเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้เฮ้ยไปไง แอบเอาหนังสือตบหน้า กระดาษตบนี่หว่าเฮ้ยอย่าตบกูเดี๋ยวกูตาย เฮ้ยมีใครตามมาไม่มีอ่ะ นี่ตบแบบเท่ กระดึบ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  ตบตายได้ไงวะอยากรู้ เฮ้ยเรามาอยู่กลางแมปแล้วเว้ย จำได้ว่า จำแต่ผมผิดอ้า เอ้ย เอ้ยคนธรรมดาคนธรรมดาอย่าไฟอย่าไฟอย่าไฟผมบอกว่าอย่าไฟอย่าไฟ อย่าไฟกับผม อย่าไฟไงไม่ ช่วยกูด้วย Help me please โอ้โอ้อย่าตามอ่ะอ่ะไปแล้วเหรอ โอ้ย อยู่ที่ภูเขาหิมะ โอเค โอ้ย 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 ทำอารมณ์มันเหนื่อยจริง มันยังไงยังไงโอเค มองไกลๆขึ้นหน่อยนะฮะ เพราะอย่างนี้โอกาสที่จะมองเห็นมันยาก ถ้าปรับอย่างนั้นเห็นแค่ช็อต อ่ะรู้สึกว่าครั้งนี้จะอยู่ชีวิตได้นานขึ้นนะเลือดจะหมดแล้ว อยู่เพื่อชีวิตของคุณ โอ้ซอมบี้บานเลย ผมจำได้นะว่าแถวๆนู้นเหมือนจะมีบ้านอยู่จากที่ผมดูใน minimap ของทางเซิร์ฟเวอร์นะฮะ หรือเปล่าวะ น่าจะให้นะฮะ ไม่ต้องมาบ่นนะว่า channel นี้มึงจะอัพแต่ Minecraft ใช่ไหม ไม่อะผมก็จะอัพเกมอื่นบ้างนะถ้าว่างถ่ายนะฮะ ก็คือ Minecraft ก็คือผมว่างถ่ายตลอดอยู่แล้ว เพราะ Minecraft เครื่องผมมันไม่ต้องโหลดอะไรมาก ก็แค่ถ่าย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  แต่เกมอื่นมันไม่แน่ก็คือถ้าเกมอื่นส่วนใหญ่ถ้าเป็นเกมออนไลน์ผมก็จะมักจะให้เพื่อนมาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ ถ้าเกมคนเดียวก็ Minecraft นี่แหละ ที่จะอยู่กับผม เย่ อ้าวติดหมอบ เอ้ย หวังว่าคงไม่มีซอมบี้ตกออกมาไม่ก็มีคนตกมาจากฟากฟ้าก็สไนด์สอยนะฮะ ไม่ใช่ไม่ก็มีคนอยู่จากด้านบนที่สูงสูงแล้วแม่งก็ยิงสไนด์ลงมาตูมตูม โอเคเฮ้ยบัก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  เฮ้ยเมฆเมฆ ผมว่าทำไมแปลกๆผมว่าปีนเอาเอาตัวหนังสือ ปีนขึ้นไปดีกว่า เฮ้ยติด เนี่ย อ่าเราเอามามุกมาคลายเครียดนะฮะมีเครดิตตั้งเยอะนะก็ อันนี้ใครดูฮอร์โมนก็ <laughs> ดูมุกไปนะ เฮ้ย คุยกันสองคนนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไปตัดผมทรง skinhead มาว่ะ อีกคนหนึ่งเฮ้ยเฮียเหมือนคนดังในตอนนี้เลยว่ะเฮ้ยไผ่เนื้อฮอร์โมนใช่ไหมไอ้ยะ เนนคำไอ้สัตว์ โอ้ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้เฮ้ย ซอมบี้แม่งจะเยอะอย่าอย่าไฟผมเลยอย่าไฟไอ้สัตว์มอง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  มุกกำลังฮาอยู่ อันนี้ก็คือเนี่ย อันนี้ก็ไปเจอนะของเอ้ยเออหลับ ฆ่าตัวตายอ่ะ นี่ไงก็ไปเจอของ Wing Station นะเขามีคนโพสต์มา มุกเก่าอันเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยกูไปหาหมอดูมา หมอดูแม่งตบหัวกูอ้าวทำไมล่ะ หมอดูแม่งถามว่าราศีอะไรกูตอบราศีน้ำตาล สมควรละ เฮ้ยมึงอย่าไฟกูมึงอย่าอ่ะอ่ะอ่ะมึงดิบแบบเร็วมากกูขอละ เฮ้ยอย่าตบกูกูขอ เฮ้ยกูไปบ้านหลังมึงไปหลังนู้นนะมึงอย่ามาอยู่กับกูนะโอเค โอ้ เป็นเมืองนี่หว่า แล้วมันก็แบบประมาณเมืองถูกทำลายแล้ว ผู้คนต่างติดเชื้อ เชื้ออะไรวะ เชื้อพิษสุนัขบ้าถุยนะ โอ้ เมือง มีที่มาปะเนี่ย หรือว่าสร้างกันเอง หรือว่าไปดูแบบมาแล้วก็มาสร้าง หรือว่าไปเจอมาของ เอามาจากของฝรั่งมาเนี่ย ผมไม่รู้นะฮะ เพราะผมไม่ใช่เจ้าของเซิร์ฟเวอร์ เอ๊ะ รู้สึกจะมีคน เน่เรียกของได้แล้ว มันได้เกิดใหม่ เราต้องเดินให้เงียบๆเข้าไว้นะฮะ โอ้แมปไม่โหลด ปรับเป็นเช้าแล้วนะฮะ ผมไม่เล็กนะครับ ลงแบบค่อยๆ อารมณ์แบบเจ็บมาก ได้ไก่ไก่ ก็เอ้ย เฮ้ยบัณฑิตมา Run for your life กูจะทำไง หลบห้องเนี่ย มา บัณฑิต บัณฑิต <laughs> อีกคนหนึ่งบัณฑิต อีกคน บัณฑิตอีกคน บัณฑิตอีกคน ตายซะ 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 อีบัณฑิต แฮ่ แฮ่แฮ่บัณฑิต บัณฑิตจ้องฆ่ากัน เห็นไหมฮะ ก็เขาก็พยายามจะฆ่าผมเหมือนกันนะฮะ เราก็ต้องเอาชีวิตรอดนะ ผมไม่ฆ่าเขา เขาก็ฆ่าเรา เนี่ยฮะ เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ ห้องน้ำปะ แล้วเป็นปืนใหญ่ของเมือง เออ คนสร้างก็เข้าใจเนาะ ก็คือ ก็คือสร้างเสร็จปุ๊บ ทุบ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 ให้ไม่เป็นรู แล้วก็มานี่ แล้วก็แปะใยแมงมุมหน่อยให้มันดังๆอืม เฮ้ย เฮ้ย สไน run for your life อ้ว ชีวิตฉันโดนทำลาย แต่ที่สุดมันต้องไม่ต้องสลาย วันนี้หัวใจสลาย โอเคพอ เอ้ย ผมว่าน่าจบคลิปได้แล้วมั้ง นี่ก็มานานละ โอเค เฮ้ย บัณฑิต ผม แน่เรา mission ของเรานะคือเอาชีวิตอยู่รอดให้ได้นานมากที่สุดนะฮะ แต่นี่แป๊บเดียว เฮ้ย แอดเดอร์ แอดเดอร์นี่มันเราเจอมันไอตอนนั้น บัณฑิต อ้าว ตกไม่ได้ เฮ้ย ที่เก่าเจ้าเดิม เนี่ยติดพิษไปซะ แล้วก็ run for your life เออหลับ ใครยิงปืนเล่น โอเคฮะตอนนี้คง เอ้ย เอเซอร์ เอ้ย มิสเตอร์ พาราด็อก โอเคฮะ ตอนนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะฮะ แห่ว่ายน้ำ จุ๋ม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  โอเค ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะ สำ สำหรับเกสำหรับ Minecraft นะฮะ วันนี้ก็จะมาอยู่แค่ของเซิร์ฟเวอร์ อ่า ดูบรรยากาศกันหน่อย แง่ ชิลๆกันจริง โซนด้านหลัง โอเคฮะ รอบนี้สำหรับนี้ โอเคยิงคือ รอบนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า บาย อย่าลืมกดไลค์ and subscribe นะฮะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ